เปิดเผยแล้วแอนอรดีเหตุลาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ แอนไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวสาเหตุของการลาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาเหตุเกิดจากการรับงานนอกบ่มีเวลาให้กับวง รายละเอียดเป็นจั่งใดมาติดตามรับฟังเสียงสดๆของแอนอรดีได้เลยนะครับ
อยู่แต่ว่าแอนก็ใส่หลายคือกัน เพราะว่าไม่ยังดอกค่ะคือภาระหนูมันเยอะอะหลายอย่างหนูก็เลยต้องต้องหาได้หลายๆทางนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็เลย คือเหตุผลหลักๆที่ที่ทำไมถึงต้องออกจากวงหมอลำก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่รับงานแบบนี้อยู่แล้วแล้วเราไม่อยากให้มันเสียระบบหรือเสียองค์กรของเขา เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูเกรงใจทุกคนเกรงใจเพื่อนร่วมงานเกรงใจบอสทั้งๆที่บอสเขายอมรับหนูได้ แล้วก็แล้วแล้วคือเข้าใจไหมคะว่าคือแฟนคลับอ่ะเขาก็จะมีบางกลุ่มที่เขาแบบไม่ไม่ยอมรับหนูเลยที่หนูไปรับงาน หนูก็เลยแบบว่าเออตัดสินใจคือพิจารณาตัวเองแล้วก็โอเคหนูขอลาแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจะได้ทำให้หนูสบายใจด้วยในทุกๆอย่าง แล้วก็ให้ทุกๆคนสบายใจหนูจะได้ไม่รู้สึกผิดต่อตัวเองอันนี้คือเหตุผลแค่นั้นเอง คือทำไมทำไมถึงออกมารับงานนอกอ่ะก็ก็ดูตามคิวงานแล้วกันค่ะว่ามันมายังไง อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงเหมือนกันแต่พอมันมาแล้วคือ มันก็ต้อง หนูก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อนโอกาสมันมาแล้วเนี่ยคือแค่นี้ ไม่ได้ไม่ต้องคิดซับซ้อนไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลย ใช่ คือทำไมถึงแล้วทำไม ถ้าหลายๆคนบอกว่าเอ้ากะยูกะปกติกะยูหมอลำได้แล้ว อันก็รับได้ได้ล่ะเอาอ่ะแล้วพอหนูรับแล้วมีปัญหาไหมมี มีเพราะมันชนกันชนกันก็มาว่าหนู คือคนกดดันอยู่นี่คนโดนกดดันอยู่นี่ หนูก็เลยอยากทำอะไรที่มันสบายใจอะค่ะ สบายใจตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำคือหนูก็จบดีๆไปลามาไหว้ปกติแล้วหนูหนูต้องเอาอะไรอีกแค่นั้นเองเออหนูต้องเฮ็ดแบบใดนี่ นี่คือเหตุผลค่ะอ่าฝากทุกคนเซฟไปลง TikTok ให้หน่อยนะคะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรไม่ต้องมันไม่ได้เกี่ยวกับอีหยังเลย โอกาสมันก็มาของมันเองมาจาก สิ่งที่เราทำไว้ด้วยแล้วก็มาจากบอร์ดด้วยมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย ทุกๆอย่าง หนูไม่อยากให้มันเสียระบบของเขาของเขาระบบคือเขาดีอยู่แล้ว การเป็นหมอลำมันบ่แม่นว่าเอาเป็นหยังคือต้องไปรับงานนอกเราแอนรับงานนอกว่าตั้งแต่ก่อนแอนอยู่สาวน้อยเราได้ซ้ำ ถ้าผู้ใดติดตามแอนก็สิหูดีแล้วทีนี้คือบอสเขารับได้ในการเป็นแอนอยู่แล้ว เออแต่คือ คือคนที่โดนกดดันน่ะมันมีแค่หนูไงหนู หนูไม่พูด พอเราไม่พูดก็คือแบบ ก็ว่าเรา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 อยู่แล้วตลอดอยู่แล้วแล้วหนูคือพยายามพิสูจน์พิสูจน์ตัวเองทำให้เขาเห็นอยู่แล้วแต่เขาในเมื่อเขาไม่เข้าใจหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูเหนื่อย ถ้างั้น ถามว่าทำไมต้องร้องไห้หนูก็บ่ได้อยากออกแหมเข้าใจบ่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ต้องเลือกต้องเลือกเอาอะว่าสิเอาอีหยังแค่นั้นเอง เพราะว่าอะไรหนูมีเป้าหมายในชีวิตหนู หนูก็อยากมีบ้านหนูก็อยาก เฮ็ดเฮือนให้แม่หนูได้มันแล้ว อยากใช้หนี้ให้เพิ่นอยากมีชีวิตที่ดี ภาระหนูเยอะมาก หนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเพราะฉะนั้น หนู หนูผิดเหรอคะที่หนูแบบเลือกที่จะแบบ เลือก เลือก สิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะ เออ นั่นแหละ เนี่ยนี่คือเหตุผลเลยค่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงแล้วหนูก็คิดว่าอ่ะโอเคถ้างั้น หนูคิดว่าอิสระมันได้ มันได้อยู่แล้ว อืมมันได้ มันรับงานได้ แล้วมันก็สบายใจกว่าแค่นั้นเองจะได้ไม่ต้อง บ่ได้มาเป็นขี้ปากเขามาบอกให้เฮาอีกว่าเดี๋ยวมึงกะโตนห่านเดี๋ยวมึงกะจังสันจังสี่คือคือถามว่า เคยรู้อะไรบ้างไหมอะในการที่เราลงมา คนคนผู้ยิ่งคนหนึ่งที่แบบถูกโจมตีจะว่าถูกอีหยังลุ่มมาใส่แน่หรอให้หนูไหวบอกบางทีหนูก็ไม่ได้ไหวนะหนูไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็งขนาดนั้น แต่หนูพยายามที่จะยืนให้มันได้อะ แค่หนูมีช่องทางในการทำมาหากินแค่นั้นเอง คือสิเอาอีหยังอ่ะทำไมจะต้องคือทำให้หายแล้วก็จมดินไปเลยอย่างนี้บอก นั่นแหละอันนี้คือเหตุผล เนี่ยค่ะเหตุผลเลยแล้วถ้าทุกคนเป็นหนูทุกคนจะเอาอะไรทุกคนสิเลือกอย่างเนาะสัวสัวเปลี่ยนกัน ขั้นเป็นเจ้ามูเจ้าสิเอาอีหยัง เอา คือเราเราเกรงเรารู้สึกเกรงใจคนอื่นเลยเพราะบางทีสมมุติว่าเขาจะไลฟ์สดใช่ไหมเอาสมมุติว่างานงานวงใช่ไหมเขาจะไลฟ์สด ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายของหนูพี่อั๋น ขอบคุณค่ะสมมติว่าหนูจะไลฟ์สมมติว่าจะไลฟ์สดอันนี้หนูจะเล่าให้ฟังหนูขออนุญาตเล่าไหนๆก็มาไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วเนาะอ่ะมันมันจะได้เคลียร์ไปเลย หนูขออนุญาตเล่าก็คือสมมติว่าจะไลฟ์สดอ่ะเขาก็ต้องมีการซ้อมสี่ห้าวันมาก่อน ก่อนวันที่จะไลฟ์แต่อีช่วงในสี่ห้าวันที่จะไลฟ์เนี่ยหนูอาจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขาเพราะหนูต้องติดงานหนูรับงาน มาที่นี่พอหนูรับงานปุ๊บ หนูแบ่งเปอร์เซ็นต์ดิ ให้องค์กรดิให้วงดิ แล้วก็หนูต้องเป็นคนที่ทำการในบ้านหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าหนูไม่ได้ไปซ้อมกับเขาแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูเกรงใจทุกคนมากเพราะทุกคนจะจะแทนจะแบบเหมือนแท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 นหนูตลอดแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนูลำบากใจแล้วอยู่ดีๆพอถึงวันก็ไม่ก็ก็ก็มีหนูมาออกงานโดยที่หนูไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนมันกลายเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจเลยกับการที่เราเป็นแบบนี้แล้วถามว่ายังข้าเจ้าเขามาจ้างหนูก็อยากรับงานจ้างอ่ะหนูก็อยากรับงานจ้างไปด้วยเพราะว่าในช่วงนี้แค่จะมาไลฟ์มันไม่ได้มีรายได้ที่จะพออยู่แล้วทุกคนแต่มันกลายเป็นแบบว่าปกติเฮาออกงานเอาสมมติว่าช่วงนี้มันบ่ได้มีไลฟ์สดบ่ได้มีโควิดเลยเราออกงานแบบเต็มเดือนมันจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่ตอนนี้คือโควิดโควิดแล้วก็พอโควิดปุ๊บมีแค่ไลฟ์สดเดือนละสี่ครั้งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน
ก็คงสิรู้กันแล้วสาเหตุของแอน อรดีลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะปัญหาการจัดคิวงานบ่ลงตัวไปรับงานข้างนอก จึงเฮ็ดให้บ่มีเวลากับวงเต็มที่ ไผมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจั่งมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ